แม่นจนขนลุก ย้อนคำทำนายหลวงปู่สังวาล เตือนภัยพิบัติ ตามคำทำนายบอกไว้ว่า คลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรีบ้านเรา ชลบุรีน้ำท่วมภูเขา ท่วมถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม ชลบุรี วัดทุ่งนี้ เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลย และน้ำก็ไปสุดที่นครสวรรค์ เราบวชมานาน เชื่อเราสิ นี่เป็นคำพูดของหลวงปู่สังวาล ที่ได้เคยเตือนภัยพิบัติเอาไว้ แล้วเราก็เกิดในสงครามพระ สงครามพระลุกเป็นไฟ ทุกหย่อมหญ้า เชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิด เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเรา สนอง ต้องเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดี เตรียมรถไว้ให้ดีอย่าได้ขาด อย่าใช้รถเก่านะ น้ำจะท่วมกรุงเทพ นี่แหละ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ติดต่อกัน ฟ้าจะมืดมน แทบจะไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวันเลย แล้วไฟก็ดับหมด พอถึงวันนั้น เงินจะไม่มีค่า ไม่มีความหมายใดๆ ท่านบอกเรา หลวงพ่อสนอง บอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่า ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปอยู่ที่นู่นเลย สระบุรีเขาใหญ่ แล้วเราจะรอด ให้บอกคนอื่นด้วยล่ะ ช่วงก่อนหน้านั้น หลวงปู่ก็ได้ทำนายเอาไว้ว่า หนึ่ง น้ำท่วมภาคใต้ เกิดแล้ว คือสึนามินั่นเอง ทำนายไว้ตรง เกิดขึ้นแล้ว ย้อนไปเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอด ชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย ทะเลเงียบสงบ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาพักผ่อนที่ชายหาดที่สวยงาม ริมฝั่งทะเลอันดามันของไทย ไม่ว่าจะเป็นที่หาดในจังหวัดภูเก็ต เกาะพีพี และอ่าวนาง ทะเลน้ำใสแห่งจังหวัดกระบี่ เขาหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปยังเกาะต่างๆ ที่สวยงามอีกจำนวนมาก เช้าวันนั้น สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง จะมีการรายงานข่าวถึงการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลเหนือเกาะสุมาตรา มีความรุนแรงมากถึง แปดจุดเก้า ริกเตอร์ เมื่อเวลา แปดนาฬิกา ซึ่งแรงสะเทือนสามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ต และในอีกหลายจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย แต่ก็ไม่มีใครนึกถึงว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือสึนามิ คงเป็นเพราะมันไม่เคยมีการบันทึก ในประวัติศาสตร์โลกมาก่อนว่า เคยเกิดในคาบมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งที่ผ่านมา เท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่ มักจะเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก สอง ศึกพระสงฆ์ทะเลาะกัน วุ่นวาย เกิดแล้วในปัจจุบัน ทำนายไว้ตรง เกิดขึ้นแล้ว สาม น้ำท่วมกรุงเทพ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขา ท่วมตึกสี่ชั้น คนจะจากไปมากมาย อันนี้รอการพิสูจน์ ท่านบอกเรา หลวงพ่อสนอง บอกที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรี โกยเลยนะ ไปนู่นเลย สระบุรีเขาใหญ่ จะรอด เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่ เรานั่งพื้น น้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดที่นครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระจะไฟลุก ทุกหย่อมหญ้าเลยนะ สงครามพระจะเกิด เชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่า มันเป็นกรรมของคนไทย สมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ท่านยังอยู่ ก็ย้ำคำของหลวงปู่สังวาลไว้ดังนี้ว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่มีจริง ยังไม่ถึง คือศึกพระ กับน้ำท่วมกรุงเทพ แต่ตอนนี้ ศึกพระเกิดขึ้นไปแล้ว คนจะจากไปเยอะ คราวนี้เสียหายหนักมาก ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือน บอกให้ระวังตัว ให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ไปแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึง ก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกไปกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ไปไม่มาก เท่าน้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมกรุงเทพนี่ ท่วมหนักมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟจะดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน คำเตือนภัยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ส่อความจริงเข้ามาทุกที จากคำทำนายของหลวงปู่สังวาล ที่ท่านได้เคยทำนายเอาไว้ ท่านสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสนองกตาปุญโญไว้ว่า ถ้าเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเรา ซึ่งเป็นคำทำนาย ที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้น และคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น หรือเกิดเหตุการณ์ตามที่ท่านทำนายเอาไว้ ซึ่งหลวงปู่สังวาล ท่านได้ทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัย ก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมา เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้น จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนหายไปเป็นเบื่อ ที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะจากนั้นไม่นาน จะมีคลื่นยักษ์ซัดมา จากฝั่งตะวันออก มาทีเดียว น้ำจะท่วมเสาไฟฟ้า เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้